แบบฝึกหัด สามจุดเจ็ด หน้า หนึ่งร้อยแปด นะคะ ให้นักเรียนเขียนกราฟเส้นจากข้อมูลที่กำหนด ข้อที่หนึ่งนะคะ เป็นข้อมูลแสดงปริมาณขยะมูลฝอยที่นำมาใช้ประโยชน์ของประเทศไทย พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึง พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยในตารางนะคะ ระบุปีนะคะ และปริมาณของขยะมูลฝอยหน่วยเป็นล้านตันนะคะ โดยปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ มี สี่จุดหนึ่ง ล้านตัน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ห้าจุดสาม ล้านตัน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก ห้าจุดสาม ล้านตัน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สี่จุดแปด ล้านตัน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สี่จุดเก้า ล้านตัน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ห้าจุดแปด ล้านตัน ที่มานะคะ มาจากกรมควบคุมมลพิษ เราก็จะนำมาเขียนกราฟเส้นนะคะ เราก็จะได้กราฟเส้นแสดงข้อมูลปริมาณขยะมูลฝอยที่นำมาใช้ประโยชน์ของประเทศไทย พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึง พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ โดยเส้นในแนวนอนระบุปีพศ เส้นในแนวตั้งนะคะ ระบุปริมาณหน่วยเป็นล้านตัน โดยย่นระยะนะคะ จากศูนย์เริ่มที่ สี่ นะคะ ห้า และ หก นะคะ พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะคะ มีปริมาณขยะ สี่จุดหนึ่ง ล้านตัน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ห้าจุดสาม ล้านตัน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก ห้าจุดสาม ล้านตัน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สี่จุดแปด ล้านตัน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สี่จุดเก้า ล้านตัน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ห้าจุดแปด ล้านตันนะคะ และระบุที่มาเป็นกรมควบคุมมลพิษ เราก็จะได้กราฟเส้นออกมาเป็นแบบนี้นะคะ